อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.
สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมและช่องกุลุดิต King Surname อีกครั้งหนึ่ง กระแสบอนสีกำลังมาแรงกันเลยทีเดียวนะครับตอนนี้ผมก็เลยขออาศัยช่วงระยะเวลาตอนนี้ ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับบอนสีให้ทุกท่านได้รับชมกันแล้วกันนะครับวันนี้ ผมจะมานำเสนอบอนสีบ้านๆเล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้ นี้เป็นบอนสีที่ผมปลูกเอาไว้ ตอนนี้กำลังโตครับ ดูแล้วคงอาจจะยังดูไม่ออกนะครับว่าเป็นพันธุ์อะไร บางคนก็อาจจะขำกัน แต่วันนี้ครับผมมี บอนสีบ้านๆ 4-5 ชนิดมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกันนะครับหรือมากกว่านั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับว่าบอนสีแต่ละชนิดนี้ชื่ออะไรกันบ้าง ตามผมมาครับ ต้นแรกผมจะพามาที่นกกระทานะครับ ลายจุดกระดูกแดงนะครับ นี่ครับนกกระทา มาก็คือ ลูกไม้ป่าก้านดำนะครับ กระดูกแดง ลายขาว สังเกตที่ก้านจะมีสีดำนะครับแบบนี้ คือ ทับทิมชมพูเม็ดเล็กนะครับ กระดูกแดง มีลายจุดแดงๆรอบใบนะครับ ถัดมาจะเป็นไก่นะครับตระกูลไก่ไก่สุดสงวน กระดูกแดงนะครับ ตรงกลาง ถ้าโตกว่านี้อีกนิดนึงจะกัดสี เป็นลายๆนะครับสวยงามตอนนี้ยังเล็กๆอยู่นะครับ นี่คือช้างเผือกใบบัว กระดูกแดงใบเขียว ตรงกลางมีป้ายสีแดงจางๆนะครับ สวยงามมาก เป็นแบบนี้นะครับช้างเผือกใบบัว ต้นนี้คือแดงวัวหรือวัวแดง ลักษณะคล้ายๆช้างเผือกใบบัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าทรงใบเขาจะ เรียวกว่า แบบนี้ครับแดงวัว ต้นนี้คือสาวน้อยประแป้ง เป็นบอนชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างหาง่ายหน่อยนะครับ แต่ต้องสังเกตดีๆนะครับ มันจะคล้ายๆกับ อีกชนิดหนึ่งที่มีจุดๆสีแดงกับสีขาวปนกัน คือถมยาประแป้งครับ ถัดมาจะเป็นอิเหนา ใบจะมีลักษณะ เรียวสีเขียวขาวนะครับ แบบนี้ ด้านบนจะมี สีชมพูปนแดงนิดๆนะครับ ติดอยู่ และต้นนี้ก็คือ ผีเสื้อชมพูนะครับ จะมีจุดสีชมพูรอบๆบริเวณใบนะครับ กระดูกใบสีเขียวแบบนี้เลย ลักษณะนี้ครับ ผีเสื้อชมพู เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ บอนสีที่ผมนำมาให้ทุกคนได้รับชมกัน อาจจะมีประโยชน์สำหรับมือใหม่ หัดเล่นบอนนะครับ ไม่มากก็น้อย โอกาสหน้าผมจะนำบอนสีชนิดอื่นที่ยังไม่มีในคลิปนี้มาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีก ก็ขอให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ Very good.